ตอนนี้ครอบครัวหนูเป็นยังไงอะ แต่ถึงหนูจะไม่มีรายได้ไม่มีงานทำ แต่หนูไม่เคยคิดจะทำแบบนั้นเลยนะ แม่ เชื่อหนูนะคะ
ก็เพราะว่าแกเป็นแบบนี้ไงแกถึงขโมยเงินแม่ไปใช้อ่ะใช่ไหม แกอย่ามาพูดมากหน่อยเลย พี่เชอ ไหน แกเอาเงินแม่ไปไว้ตรงไหน ไหน พี่เอามาสิเอามาเอาออกมาฉันบอกให้ออกมาไง
หนูไม่มีจริงๆ พี่สงสารหนูกับลูกเถอะนะ หนูไม่มีจริงๆ
อยู่ในนี้ใช่ไหม พี่เชอออกมานี่ ฉันบอกให้เอามานี่ไงเอามา ไหนเงินแม่อยู่ไหน เฮ้ย นี่แก แกเอาเงินแม่ไปใช้ จะเหลือแค่นี้เองเหรอ
ไม่ใช่นะพี่ เปล่านะคะ อันนี้เป็นเงินหนู อีกอย่าง หนูเหลือเงินแค่นี้เองอะ แต่ถ้า ทุกคนคิดว่าหนูเอาไป งั้นก็เอาเงินหนูไปได้เลยค่ะ